คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มีฟุตบอลมานำเสนอหนึ่งตัวนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิป วี ไอ พี เฉลยประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสี่ นะครับ คนที่จะได้ดูคลิปนี้ก่อนใครเนี่ย ก็จะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นครับ ก็วันนี้ ฟุตบอลมันตัวเลือกน้อยนะ และอีกอย่างเนี่ยคือมันก็จำกัดอะไรหลายๆอย่างด้วยก็วันนี้ขอไปฟุตบอลตุรกีเป็นบอลถ้วยครับนะครับ ขอเลือกไปฟุตบอลเบซิกตัส เจ เค นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนอัลเตสปอร์นะครับ คู่นี้เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจอยู่พอสมควรกับเรทราคานะครับ ก็เรามาเริ่มต้นกันเลยนะ พูดถึงฟอร์มของเบซิกตัสเนี่ยถามว่า ฟอร์มดีไหม สี่ห้า นัดหลังเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ค่อยจะโอเคนะ ก็ชนะสอง ถ้าเรารวมทุกรายการเนี่ย ก็ออกไปเยือนแพ้ดอร์ทมุนด์แหละ แล้วก็กลับมากลับในในบ้านเนี่ยชนะเคซิเรียสปอร์ สี่หนึ่ง แล้วก็เสมอเฟเนบาเช่มา สองสอง แล้วก็ชนะ สองหนึ่ง แล้วก็นัดล่าสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยออกไปเยือนคอนยาสปอร์ออกไปแพ้มา หนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วนฟอร์มของอัลเตสปอร์เนี่ย สี่ห้า นัดหลังสุดเนี่ย แพ้สี่เลยนะ แล้วก็เสมอหนึ่ง แต่การแพ้ของอันเตยาสปอร์เนี่ยก็มียิงคู่แข่งได้เหมือนกันนะครับ ผมบอกเลยสถิติในการออกเยือนเนี่ย ในการออกเยือนห้านัดหลังสุดของอัลเตยาสปอร์เนี่ยตกเฉลี่ยเนี่ยเสียถึงแปดประตูก็แปลว่าประมาณ หนึ่งจุดหก ประตูต่อการเสีย แต่ถ้าเรามาดูสถิติของเบซิตัสเนี่ยการเล่นในบ้านของเขาเนี่ยการันตีเรื่องการทำประตูนะห้านัดหลังสุดเนี่ยยิงไปสิบประตูก็เฉลี่ยนัดละสองประตูเสียเก้าแปลว่าเสีย หนึ่งจุดแปด อัตราการชนะของการเล่นในบ้านของเบซิตัสเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็วันนี้เนี่ยภาษีเนี่ยมันจะอยู่เบซิกตัส เจ เค ทั้งหมดเลยว่าวันนี้จะทำได้หรือไม่นะครับ แต่ด้วยเรทราคาเนี่ยผมมองว่า น่าจะมีสกอร์ทั้งสองฝั่ง ก็มาเริ่มต้นนะเบซิตัสเนี่ยราคาเริ่มแรกเนี่ยมันมาต่อหนึ่งลูกก่อนนะ จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดห้า แล้วก็ให้ลอง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ยเปิดมาที่สามลูกจ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ห้า จ่ายต่ำ ศูนย์จุดแปดศูนย์ และราคาพูเนี่ย ราคาพูของ ของเบซิตัสเนี่ย ก็ให้เบซิตัสเนี่ยชนะ หนึ่งจุดห้าศูนย์ พูเสมอ สี่จุดศูนย์ศูนย์ และให้พูหลังบ้านชนะ หกจุดศูนย์ศูนย์ ซึ่งถ้าเราดูจากราคาพูตรงนี้แล้วเนี่ย เจ้าเนี่ยให้ความสำคัญกับเบซิตัสอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะครับ พูที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ แล้วต่อหนึ่งลูก หนึ่งจุดห้าศูนย์ เนี่ยเป็นฝ่ายของหน้ามันต่อนะผมบอกเลย คือเจ้ามองว่าวันนี้เนี่ยหนึ่งลูกเนี่ยมาจากเบซิตัสมีอย่างแน่นอนเลยนะครับ ส่วนราคาปัจจุบันเนี่ยต่อลูกควบลูกครึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ให้เป็นลูกควบน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ น้ำเต็มเลยแล้วก็ให้ลอง ศูนย์จุดแปดห้า ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ย กลับพลิกมาเหลือสามลูกเหมือนเดิมนะแต่เริ่มขยับน้ำให้ฝ่ายสูงเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด และให้รองน้ำล้นๆเลย หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ส่วนราคาพูเนี่ยปรับลงมาเหลือที่ หนึ่งจุดสี่สี่ พูเสมอก็หนีไปที่ สี่จุดสามสาม แล้วก็ให้พูหลังบ้านชนะเนี่ย หกจุดห้าศูนย์ ซึ่งทั้งหมดนะถ้าเราดูจากราคาตั้งต้นและราคาปัจจุบันเนี่ย เจ้าเนี่ยให้ความสำคัญกับเบซิตัส เจ เค หมดเลยนะ ว่าเรทราคานี้เนี่ยอาจจะมีถึงสองเม็ดหรืออาจจะมีถึงสามเม็ดแต่ผมก็มองว่าด้วยเรทราคาการจ่ายน้ำของมันเนี่ยผมยังมองว่าเป็นบอลถ้วย ซึ่งบอลถ้วยของลีกตุรกีเนี่ย มันไม่จำกัดหรอกว่าทีมไหนอ่อนกว่าเก่งกว่าบอลถ้วยน่ะมันเล่นนัดต่อนัดน่ะมันต้องเอาเต็มที่ซึ่งผมก็มองว่าอาเตียสปอร์เนี่ยก็ยังพอมีทีเด็ดที่จะสู้เบซิตัสได้แต่อย่างว่าแหละครับด้วยเรทราคาทั้งหมดเนี่ยเจ้ามองว่าเบซิตัสเนี่ยน่าจะมีดีกรีมากกว่าและอีกอย่างเนี่ยผลงานเบซิตัสปีนี้เนี่ยรั้งอันดับเจ็ดของลีกนะถือว่ายัง ยังทำผลงานมันยังไม่ค่อยได้ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเบซิตัสเป็นทีมใหญ่นะครับถ้าเรามาดูรายละเอียดราคาหนึ่งลูกเนี่ยทุกครั้งที่เบซิตัสเล่นแล้วแบกราคาหนึ่งลูกในบ้านเนี่ย มักจะทำผลงานได้ดีกินราคาก็ถ้าเราดูจริงๆอ่ะเมื่อปีเมื่อเดือนเดือนนี้ก็ชนะเคซิยาสปอร์มา สี่สอง แล้วก็เดือนแปดเนี่ยเรทราคาชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ เดือนห้าอาร์ตีสปอร์ชนะ เจ็ดศูนย์ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเบซิตัสเวลาแบกราคาหนึ่งลูกเนี่ยจะยิงคู่แข่งได้ตลอดหนึ่งเม็ดมีแน่นอนส่วนอาร์เตยาสปอร์เนี่ยเวลาตัวเองออกไปเยือนเนี่ยแล้วเจอเหรียญราคาหนึ่งลูกเนี่ย มักจะยิงคู่แข่งได้เหมือนกัน ซึ่งแต่การยิงคู่แข่งของเขาเนี่ย แต่แพ้นะอย่างเช่น สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่สอง อะไรประมาณนี้ด้วยเหรียญราคาแฮนดิแคปเนี่ยถ้าเรามาดูตรงนี้ถ้าเรามาดูสถิติเนี่ย สถิติของอาร์เตยาสปอร์เนี่ยในการออกเยือนน่ะ ของของ ของบอล อ๋อไม่ใช่สถิติในการเล่นบอลถ้วยของของอาร์เตยาสปอร์ถือว่าทำผลงานได้ดีนะสองนัดที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อเดือนสิบเนี่ยชนะ ห้าสอง แล้วก็เดือนสิบเอ็ดเนี่ยชนะ สี่ศูนย์ มาส่วนถ้าเรามาวัดผลของเบซิตัสเนี่ยการเล่นในในบอลถ้วยเนี่ยก็ยังนะครับวันนี้คือนัดแรก ซึ่งผมก็มองว่า วันนี้เนี่ยด้วยเรทราคาทั้งหมดเนี่ย จากที่มันต่อหนึ่งลูกเนี่ยแล้วขยับไปไหลเป็นลูกควบลูกครึ่งเนี่ยแล้วขยับน้ำอย่างเนี้ยแต่ราคาที่มัน แปลกที่สุดก็คือราคาสูงต่ำเจ้าเลือกที่จะไม่หนีไปที่สามลูกควบแต่เลือกให้นิ่งอยู่ที่สามลูกแต่ขยับน้ำเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดแปด นี่แหละ คือมันเป็นน้ำราคาที่แบบ คือมองว่ามีประตูนะผมบอกเลยนะ ศูนย์จุดเจ็ดแปด เนี่ยมีประตูแล้วราคาเนี่ยของเบซิตัสเนี่ยราคาพูเสมอครึ่งแรกเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่สอง เลยแล้วก็ให้เบซิตัสเนี่ยชนะครึ่งแรกที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ และให้อัลเตยาสปอร์เนี่ยชนะ สี่จุดแปดศูนย์ และเบซิตัสเนี่ยแฮนดิแคปครึ่งแรกเนี่ยมีเหรียญมาคุมด้วยนะ คุมครึ่งลูกจ่ายน้ำเต็มพอดีเป๊ะเลยแล้วก็ให้รองอาเตเนี่ย ศูนย์จุดแปดสอง ส่วนราคา สกอร์ ส่วนราคาสูงแรกวันนี้เนี่ย สูงแรกเนี่ยเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะจ่ายน้ำเท่ากันเลย ศูนย์จุดเก้าศูนย์ และให้ต่ำเนี่ย ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ซึ่งผมก็มองว่าด้วยเรทราคาตรงนี้เนี่ย คือเจ้าเนี่ยให้ความสำคัญเบซิตัสนะแต่ด้วยเรทการจ่ายน้ำเนี่ยคือวัดเลยนะ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เท่าเนี่ยจะยิงก็ยิงจะไม่ยิงก็ไม่ยิงแต่ผมมองว่าวันนี้เบซิตัสยิงนะครับกับอาเตยาสปอร์ในด้วยเรทราคาเนี่ยเพราะว่า ลองคิดดูแล้วถ้าเราลองลองต่ำสามลูกเนี่ยน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เนี่ยถือว่ายังได้กินแต่ผมมองว่าการจ่ายแห้งขนาดนี้เนี่ยก็คิดดูถ้าเราแทง หนึ่งพัน ถ้ามันออกสกอร์ไหลสูงเต็มเวลาเนี่ยจ่ายเจ็ดร้อยห้าสิบอะซึ่งผมก็มองว่าวันนี้เนี่ย เบซิตัสกับเรทราคาตรงนี้น่ะทำได้นะครับกับบอลถ้วยนัดนี้เนี่ยซึ่งผมมองว่าการเล่นในบ้านของเบซิตัสเนี่ยศักยภาพของเบซิตัสเนี่ยมันดีอย่างเวลามันเล่นในบ้านมันเก่งนะแต่เวลามันออกออกไปเยือนอ่ะมันค่อยทำผลงานไม่ค่อยได้ดีหรอกแต่ถ้าเรื่องในบ้านอ่ะยังไว้ใจได้นะและอีกอย่างมันเป็นบอลถ้วยเนี่ยอัลเตยาสปอร์ก็มาสู้เหมือนกันนะและผมก็มองว่าวันนี้อัลเตยาสปอร์สู้ได้นะเบซิตัสเองอ่ะหลังบ้านก็ไม่ใช่จะดีนะเกมลุกอ่ะโอเคเล่นเกมลุกก็จริงแต่หลังบ้านก็ไม่ใช่จะแข็งแรงสักเท่าไหร่ซึ่งผมก็มองว่าวันนี้น่าจะมีประตูและเสียประตูทั้งสองฝั่งนะครับก็วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกฟุตบอลถ้วยตุรกีครับเตะเวลาตีหนึ่งตรงครับคู่ระหว่างเบซิกตัส เจ เค เปิดบ้านรับการมาเยือนอัลเตสปอร์นะครับถ้าครึ่งแรกไม่มาเนี่ยก็ย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ เอส สี่ ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับและใครที่สนใจเกี่ยวทัศนะรายวันเนี่ย ก็แอดกันมาได้เลยนะครับ ทัศนะรายวันเนี่ยจะได้ทั้งหมดห้าคู่ต่อวันนะครับก็จะมีแอดมินคอยตอบรับอยู่นะครับแอดมาได้เลย แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด นะครับก็สุดท้ายนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ